สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเราอิ๋ว AADIIW อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากเลยนะคะ เพราะว่าเลี้ยงเจ้าตัวน้อยอยู่นั่นเองนะคะ วันนี้ก็คือมาพบกับ ManeeFamily นั่นเอง เย้ เย้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่าเลี้ยงน้องมานีอยู่ตอนนี้ก็ 7 เดือนจะ 8 เดือนแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ค่อนข้างซนเลยทีเดียวไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราทำคลิปแชร์ประสบการณ์การคลอดไปนะคะ ก็มีคนมาถามเรื่องอยากให้แชร์เรื่องการจัดกระเป๋าไปคลอดที่เป็นของใช้จำเป็นนะคะ เราก็วันนี้ก็เลยได้โอกาสมาทำคลิปให้ดูกันนะคะ เราทำเป็น checklist เป็นรูปภาพเอาไว้ให้ในเพจแล้วนะคะ ยังไงก็ไป save ในเพจได้เลยนะคะ ก็แล้วก็ฝากกดติดตามเพจของมานีด้วยค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวมีอะไรที่เป็นของจำเป็นที่ต้องจัดกระเป๋าไปคลอดบ้าง เราจะมาแยกให้ดูเป็นหมวดหมวดไปเลยละกันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลนะคะ อย่างโรงพยาบาลเอกชนน่ะ แทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยนะคะ เตรียมแค่ของวันกลับเองนะคะ จริงๆโรงพยาบาลรัฐที่เราคลอดอะค่ะของธรรมศาสตร์อะก็แทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย เขาก็มีให้หมดแล้วนะคะ แต่ เราก็มีเตรียมไปบ้างแหละ แล้วก็อันที่ได้ใช้แน่ๆนะคะ เรา list มาให้แล้วเนาะ ขอดูโพยนิดนึง มาดูกันเลยว่าเราต้องเอาอะไรไปบ้างนะคะ เราจะแยกเป็นส่วนๆให้ละกันนะคะ เริ่มที่เอกสารสำคัญก่อนเลยนะคะ ก็จะต้องมีสมุดฝากครรภ์ต้องเอาไปแน่ๆนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ สมุดฝากครรภ์บัตรนัดของโรงพยาบาลนะคะ บัตรโรงพยาบาล บัตรนัดของหมอต่างๆนะคะ แล้วก็ พวกเอกสารที่เกี่ยวกับการแจ้งเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนสำเนาถ่ายสำเนามานะคะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ อันนี้เอามาเผื่อเลย จริงๆคือ สำเนาทะเบียนสมรสติดไปก็ได้นะคะ แต่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็จริงๆอ่ะโรงพยาบาลเขาจะมีให้กรอกโรงพยาบาลเขาจะไปแจ้งเกิด ให้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปแจ้งเกิดอีกทีนึงที่ หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วภายใน 15 วันนะคะ ที่เทศบาลหรือว่าอำเภอในเขตนั้นๆเนาะ ต่อมานะคะ ก็เป็นชื่อลูกใช่ห้ามลืมชื่อลูกเลยนะทุกคน แต่ว่า ตอนที่เราออกจากโรงพยาบาลนะคะในบัตรนัดของลูกหรืออะไรเงี้ยเขาจะใช้เป็นชื่อว่า เด็กหญิงบุตรคุณศรีพัชรินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละส่วนชื่อลูกอะไรเงี้ยเราก็ไปแจ้งเกิดก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยนกับโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งเนาะ ใช่ไหมคะ หนูชื่ออะไรคะ ต่อไปนะคะ ก็มาในหมวดของการป้องกันโควิดนะคะยุคนี้ขาดไม่ได้เลยคือหน้ากากอนามัยนะคะแนะนำให้เอาไปทั้งกล่องเลยเพราะว่าได้ใช้ทุกวันแน่นอนจริงๆแล้วอ่ะเราควรใส่ตลอดเวลาอยู่ในห้องพักนะคะเวลาพยาบาลมาเข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าให้ใส่แมสไว้นะคะแต่ว่าเราอ่ะเวลาอยู่ในห้องกับ สามีแล้วก็กับลูกอ่ะเราก็ไม่ได้ใส่นะคะแต่เวลามีพยาบาลมีหมอเข้ามาตรวจอันเนี้ยเขาจะให้ใส่นะก็เอาไปเป็นกล่องเลยแล้วก็จะได้เปลี่ยนทุกวันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจลแอลกอฮอล์คือจริงๆก็ไม่ได้มีใครมาเยี่ยมหรอกในช่วงนั้นแต่ว่าก็คือเอาไว้ล้างมือเวลาก่อนจะจับลูกหรืออะไรแบบนี้ก็คือพกติดกระเป๋าไว้เลยเนาะ ต่อมานะคะก็เป็นหมวดของใช้ลูกนะคะซึ่งจริงๆอ่ะทางโรงพยาบาลเขาจะเตรียมไว้ให้แล้วแต่ว่าใน list ที่ธรรมศาสตร์เขาให้มาค่ะมันก็จะมีที่เขาให้เตรียมของลูกอ่ะจะมีผ้าห่อตัวผืนใหญ่ผ้าอ้อมเสื้อถุงมือหมวกสำลีซึ่งเอาจริงๆโรงพยาบาลเตรียมให้นะคะที่เราเตรียมไปเองและจำเป็นก็คือ หมวกถุงมือถุงเท้าอันเนี้ยต้องใช้ โรงพยาบาลชุดเด็กที่โรงพยาบาลเขามีให้ใส่ชุดของโรงพยาบาลนะคะของน้องอ่ะแล้วก็แต่ถุงมือถุงเท้าหมวกอ่ะให้เราเตรียมไปเองให้พอดีกับแต่ละวันประมาณ3วันเตรียมไปประมาณ 3-4 ชุดก็ได้นะคะรวมกับวันกลับด้วยนะแล้วก็ที่โรงพยาบาลใช้แค่นี้เลยของน้องไม่มีอะไรเลยนะคะก็เตรียมชุดวันกลับแนะนำให้เป็นชุดที่เป็น bodysuit แขนยาวขายาวแบบนี้นะคะชุด bodysuit แบบนี้มันจะทำให้เปลี่ยนแพมเพิร์สง่ายนะคะ แล้วก็เราว่ามันง่ายกว่าชุดที่เป็นเสื้อกับกางเกงแยกชิ้นกันนะอันเนี้ยมันค่อนข้างจะลำบากแล้วเวลาอุ้มมันก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ผ้าห่อตัวอันเนี้ย เอาไปสำหรับใช้วันกลับเพราะที่โรงพยาบาลเขาจะมีผ้าอ้อมผืนใหญ่ให้อยู่แล้วนะคะเอาไว้ห่อตัวน้องตอนกลับเนาะแล้วก็แพมเพิร์สไซส์ newborn นะคะจริงๆเอาไปแค่ 1-2 อันก็พออย่าง ตอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะพยาบาลเขาจะให้ใช้เป็นผ้าอ้อมเพราะว่า เขาจะต้องเช็คอึเช็คฉี่ด้วยว่าน้องฉี่โอเคไหมอึโอเคไหมเช็คสีอะไรแบบนี้นะคะก็ เอาไปแค่วันกลับพอจะได้สะดวกนะคะแต่จริงๆอ่ะโรงพยาบาลเขาจะมีเซตแพมเพิร์สแรกเกิดให้เป็นสาย tester แต่เอาไปเผื่อดีกว่าเนาะ แล้วก็ คาร์ซีทสำคัญมากเลยคือจำเป็นจะต้องติดรถไว้เลยนะคะแนะนำให้ติดรถไว้ก่อนที่ใกล้ๆจะคลอดก่อนคลอดสักเดือนหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็แนะนำให้ ลองใช้ก่อนนะคะไม่งั้นจะงงอย่างเราอ่ะวันกลับอ่ะคือเราติดคาร์ซีทไปก่อนแต่เราไม่ได้ลองใช้ก่อนนะคะพอวันกลับสุดท้ายก็ต้องอุ้มน้องกลับมานะคะเพราะว่าใช้ไม่เป็น ก็แนะนำว่าให้ลองใช้ก่อนอาจจะหาตุ๊กตาตัวสักประมาณ 50-60 เซนประมาณนี้ค่ะเพราะเด็กแรกเกิดไซส์จะประมาณนี้อยู่แล้วนะคะก็ แล้วก็ห่อตัวแล้วก็ลองใช้กับคาร์ซีทเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่วุ่นวาย เวลาจะไปใช้งานจริงๆเนาะจริงๆของใช้น้องอ่ะมีประมาณแค่นี้เลยนะคะที่จำเป็นแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะต่อไปก็เป็นในส่วนของแม่นะคะของใช้แม่ที่จำเป็นอันนี้ขอเอาเท่าที่นึกได้นะคะตอนที่อยู่โรงพยาบาล ใช้เป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงนะคะอันนี้คือจำเป็นจริงๆแล้วที่โรงพยาบาลอ่ะเขาจะให้เป็นเหมือนผ้าอนามัยคล้ายๆโกเต็กอ่ะที่มันเป็นขอบยางอะค่ะซึ่งมันไม่สะดวกเลยเวลาน้ำเข้าปลามันไหลอะ ขยับตัวนิดนึงมันก็เลอะเตียงไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าอันเนี้ยต้องถามหมอนะคะอย่างที่เราบอกเพราะว่าเราอะ เอาไปเผื่อแล้วหมออนุญาตให้ใช้ได้แต่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆก็เลยใช้แบบนี้แทนนะคะก็ให้แฟนลงไปซื้อตุนมาเพิ่มแล้วก็ใส่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้และจำเป็นต้องใช้จริงๆคือครีมทาหัวนมแตกค่ะทุกคนเพราะว่า ลูกยังดูดนมไม่เป็นและเราก็ยังให้นมไม่ถูกท่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่หัวนมแตก 100% จ้าแล้วเจ็บและแสบมากนะคะก็อันนี้แนะนำให้เตรียมไปเลยได้ใช้แน่นอนนะคะ ต่อไปก็คือเป็น ชุดที่ใส่วันกลับนะคะที่ต้องเอาไปก็คือแนะนำให้เป็นแบบเดรสที่เป็นเดรสให้นมที่มันสามารถเปิดให้นมได้นะคะเพราะว่าระหว่างที่เราทำเรื่องรอกลับอะไรอย่างเงี้ยจะได้เปิดให้นมได้ง่ายๆนะคะแนะนำให้เป็นเดรสมากกว่าเพราะว่าเป็นกางเกงอ่ะมันยังไม่สะดวกเท่าไหร่แล้วบางคนอาจจะเป็นผ่าตัดอาจจะเจ็บแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อในให้นมนะคะจริงๆเอาไปแค่วันใส่กลับก็พอ อยู่โรงพยาบาลใส่ชุดโรงพยาบาลและไม่ได้ใส่เสื้อในนะคะ ใช่ <laughs> แล้วก็กางเกงในนะคะเป็นกางเกงในตอนที่ท้องได้เลยใช่ลูกเป็นกางเกงในตอนที่ท้องได้เลยนะคะเพราะว่าพุงยังไม่ยุบแน่นอนหลังจากคลอดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องอาบน้ำจริงๆสามารถอาบน้ำได้เลยนะคะแต่ว่าทางโรงพยาบาลเขาจะมีให้นะแต่ใครอยากเอาไปเป็นเซตของตัวเองเลยอันเนี้ยเอาไปได้เลยนะคะพวก สกินแคร์บำรุงผิวอะไรสามารถใช้ได้ปกติเอาของตัวเองไปเลยก็ได้ นะคะแล้วก็ พวกแผ่นซับน้ำนมอะไรทั้งหลายอ่ะ มันแล้วแต่คนถ้าใครแบบมีนมมาเยอะก็ใส่เสื้อในแล้วก็ซับก็ได้นะแต่ของเราอ่ะ ไม่ค่อยมีน้ำนมเยอะขนาดนั้นแล้วน้ำนมมันไม่ได้ไหลเยอะขนาดนั้นอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ใส่ก็เลยเอาไปแล้วไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าใครอยากเอาไปเผื่อสำหรับวันกลับก็ได้ แล้วก็ พวกเครื่องปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสำหรับเราอ่ะไม่ได้ใช้เลยนะคะเพราะว่านมมันยังไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นแต่ว่าใครที่ผ่าคลอดอ่ะเราต้องการกระตุ้นน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปก็ได้แต่ว่าถ้าใครเอาเครื่องปั๊มนมไปก็ให้เอาพวกถุงเก็บน้ำนมที่ล้าง ขวดนมเครื่องนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอาไปให้ครบเซตให้ full option ไปเลยนะคะแต่ว่าเราอะเอาไปแต่เราไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่านมมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วอย่างของเราโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เขาเน้นให้เข้าเต้าเป็นหลัก ก็เลยไม่ได้มีเวลาแบบเหมือนน้องกินนมทุก2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีเวลาในการ มานั่งปั๊มหรืออะไรเงี้ยเลยอะถ้านั่นก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าน้องเข้าเต้าแล้วดูดตลอดอะ นมมันจะมาอยู่แล้วแล้วก็ค่อยมาปั๊มเก็บตอนอยู่ที่บ้านเอาก็ได้และอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายนะคะพวกโทรศัพท์มือถือที่ชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้เตรียมไปให้พร้อมนะคะแล้วก็พวกกล้อง prop ต่างๆอ่ะใครใครจะถ่ายรูปลูกจัดห้องให้สวยงามก็เตรียมไปแต่ส่วนตัวไม่ได้ใช้นะคะเอาไปเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้เลยนะคะเพราะว่าเราเหนื่อยเราเพลียด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละไม่ได้ใช้เลยทุกอย่างมาทำที่บ้านหมดนะคะถ้าจำเป็นจริงๆสำหรับเราอ่ะมีแค่นี้เลย อ๋อแล้วก็ของใช้คนเฝ้านะคะของคุณพ่อหรือว่า ปู่ย่าตายายที่ไปเฝ้าอ่ะก็อันนั้นก็บอกให้เขาเอาชุดไปเปลี่ยนนะคะเพราะว่าอย่างช่วงนี้เป็นโควิดใช่ไหมเป็นช่วงโควิดที่จะไม่ได้ออกจากห้องเลยอ่ะนอกจากเดินอยู่ในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้เอาชุดไปเปลี่ยนชุดนอนชุดที่จะใช้อยู่ในห้องพักหรืออะไรเงี้ยเครื่องอาบน้ำอะไรเอาไปให้ครบนะคะผ้าเช็ดตัวแต่อันนี้ของคนเฝ้านะแต่ว่าสำหรับของตัวคนไข้ของตัวแม่คือโรงพยาบาลมีให้หมดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะจริงๆไม่ต้องจัดกระเป๋าใหญ่โตเลยคือเอากระเป๋าลากไซส์เล็กไปก็ได้นะคะแนะนำเป็นกระเป๋าลากง่ายดีนะคะลากถึงห้องได้เลยถึงห้องพักได้เลยนะแล้วเอากระเป๋าใบใหญ่มากไปซึ่งไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะคะก็เท่าที่จำเป็นมีเท่านี้แหละ โอเค อ๋อรวมมีหลายคนเตรียมเครื่องอาบน้ำไปนะคะอย่างของเราไม่ได้เตรียมเครื่องอาบน้ำนะคะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เขาอาบน้ำให้ลูกและใช้เครื่องอาบน้ำของเขาเลยนะคะ ลูกของเราเองอ่ะก็คือเตรียมไว้ที่บ้านแค่นั้นไม่ต้องเตรียมอะไรไปทั้งนั้นนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะเป็นลิงก์ที่ เราทำ checklist เอาไว้เป็นรูปภาพนะคะก็เข้าไปโหลดกันได้แล้วยังไงก็ฝากติดตามเพจแม่จ๋าหนูมาแล้วของหนูมานี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะจะพยายามหาเวลามาทำให้ได้เร็วที่สุดนะคะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย